นี่เราก็มากับทางญี่ปุ่นครับ มาดูแล้วเป็นยังไงบ้างคุณหลิน
ก็วายเป็นยังไงบ้างเหรอคะ ก็รู้สึกว่าอุ๊ยสำหรับหญิงก็โอเคค่ะผลผลิต แต่รู้สึกว่าการจัดการสวนอาจจะเป็นแต่ละท้องที่ อันนี้ถ้ามีความรู้สึกว่า <laughs> เอาตรงๆถามว่ามันหรือมันจะต้องแบบสะอาดเรียบโล่งสะอาดกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เน้นเรื่องของการส่งออก ที่อาจจะปลูกแบบว่าไม่ได้เป็นร่องเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นแนวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีหลาย ๆ ที่มีผลผลิต เดี๋ยวต้องดูเรื่องของคุณภาพ และการใช้ยา ถ้าเกิดจะส่งออกเน้นจริงจังจริงๆก็น่าจะเป็นระเบียบระบบมากกว่านี้นิดนึงแต่ถ้าดูแล้วก็คือ แต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นส่วนผสม
ฉีดดอกรุ่นใหม่แล้ว
มะม่วงหลาย ๆ พันธุ์ก็มีทั้งน้ำดอกไม้ มหาชนก เขียวเสวยขายตึก ซึ่งเขาก็คงวางแผนว่าจะได้มีเก็บผลผลิตได้ทั้งปีคิดอย่างนั้นเนาะ หรือว่าจะเป็นมีหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ได้เน้นเรื่องของการส่งออกที่ชัดเจนปริมาณอย่างเดียวเยอะๆ ไม่ได้แบบทำเป็นระบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วนผสมก็คือไม่ใช่ค่ะ ก็คืออาจจะแบบตรงนี้โซนนี้ก็คือเป็นน้ำดอกไม้เลย
พวงนู้นดอกอะไร
มีปริมาณกี่ไร่มีกี่ต้นจะเก็บผลผลิต
ดอกไปกระจุกเลยช่อนน
เป็นการวางแผนที่มีตัวเลขที่ได้ชัดเจนมากกว่านี้ อย่างนี้มันอาจจะดูแลยากการนับยากเก็บดอกค่ะซึ่งการจัดการถ้าจะเน้นเรื่องของการส่งออกเยอะๆปริมาณอาจจะต้องคุยกันวางแผนร่วมกันค่ะ แต่ว่าผลผลิตตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะว่าได้ระดับหนึ่งได้ระดับหนึ่งค่ะต้องดูที่ผลผลิตนะคะเดี๋ยวต้องลองดูค่ะปีนี้เนาะใช่ให้กำลังใจก็คือว่าอยากให้เป็นลักษณะทำงานร่วมกันปรึกษากันให้ข้อมูลซึ่งกันและกัน คือการที่เราปลูกอะปลูกแล้วถ้าเกิดเราต้องดูเรื่องของตลาดด้วย ตลาดมีข้อจำกัดของอะไร คือเราถ้าเน้นหมายถึงว่ามีปริมาณมากพอที่จะส่งออกนะคะ แต่ถ้าเกิดในประเทศเนี่ยโอเค มีพื้นที่เก็บผลผลิตขายได้ ก็อาจจะลักษณะว่าคุมเรื่องสารนิดนึงเหมือนว่าเรื่องของเรากินได้ ทุกคนกินได้เรื่องของความปลอดภัย ตอนนี้ก็อยากให้เน้นว่าเป็นผลไม้ปลอดภัยจะดีกว่าเนาะเพราะว่าสุขภาพนี่ก็คือสำคัญมากเลย แต่ว่าเรื่องปัญหาของแมลงอันเนี้ยก็ต้องดูเรื่องของปรึกษาทางเจ้าหน้าที่ว่าเรื่องของประสบการณ์แชร์กันในกลุ่มอะไรเงี้ยนะทำยังไงให้แมลงไม่มาทำลายผลผลิตของเรา แต่ว่าจะลักษณะว่าใช้เน้นใช้ธรรมชาติที่ไม่ใช่สารเคมี หรือสารเคมีก็ได้แต่จะต้องเป็นลักษณะว่าตอนช่วงเก็บผลผลิตเป็นช่วงปลอดภัย เป็นอย่างนั้นดีกว่าไม่ถึงว่าขนาดออร์แกนิกแต่ว่าปลอดภัยว่าเก็บผลผลิตแล้วมันไม่มีสารตกค้างอยู่ในผลผลิตให้ผู้บริโภคเนี่ยทานแล้วปลอดภัยด้วยอร่อยด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะโอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะค่ะ